สวัสดีครับ กลับมาพบกับ เปิดกล่องของสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ของสะสมเรา เป็น มาจากหนังแอนิเมชันเรื่อง The Incredible นะฮะ รวมพลยอดคนพิทักษ์โลกนะฮะ ชื่อไทยนะครับ แอนิเมชันนี้เป็นของ Pixar Studio นะฮะ ในเครือดิสนีย์นะฮะ สำหรับเรื่องนี้ เข้าฉายที่ประเทศไทยในวันที่ 2 ธันวาคม 2547 นะครับ เนื้อหาก็ สนุกดีนะฮะ สำหรับ คนที่เคยชมแล้วนะฮะ เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณว่า ฮีโร่ ครั้งหนึ่ง ฮีโร่ เคยมีบทบาท ในอเมริกามากนะฮะ ต่อมาเมื่อความจำเป็นที่จะต้องใช้ฮีโร่ เข้ามาแก้ปัญหาต่างๆในสังคมลดน้อยลงนะฮะ ฮีโร่เหล่านี้ก็จะต้องลดบทบาทตัวเองนะฮะ ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาทำมาหากินไปนะครับ ก็อยู่กันแบบ เก็บตัวสุดๆนะฮะ ต่อมานะฮะ ต่อแล้วก็ ทางรัฐบาลก็มองว่าฮีโร่พวกนี้ เป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วยการเป็นฮีโร่เนี่ย พวกเขาก็เลยจะต้องอยู่ หลบๆซ่อนๆกันนะฮะ ต่อมาก็มีปัญหาครั้งใหม่เกิดขึ้นนะฮะ ในที่สุดฮีโร่เหล่านี้ก็เลยต้องกลับมารวมตัวกันแก้ปัญหาครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้นะฮะ การกลับมาของฮีโร่ ซึ่ง จะกลับมากอบกู้โลก จากตัวร้ายนะฮะ ซึ่ง ตัวเอกสำคัญก็คือ Mr. Incredible นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของเล่น แถมมากับ McDonald's นะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังนะฮะ ดิสนีย์พิกซ่านะฮะ นี่นะครับ ลูกเล่นของตัวนี้ก็คือ นี่นะครับ
ไหนบอส มึงขยะ
นี่นะครับ ขยับแขนได้นะครับ กดด้านหลังนี่นะครับ ของเล่นชุดนี้ก็ ประกอบไปด้วยตัวเอกสำคัญสำคัญในเรื่อง The Incredible นะครับนี่นะฮะตัวแรกก็คือ Mr. Incredible นะครับ ก็นี่ฮะลูกเล่น นะครับ กดด้านหลังก็สามารถขยับหมัดได้นะครับ ก็เป็น PVC นะขยับขาได้ ขยับขาด้านขวาได้นะ ด้านซ้ายนี่ขยับไม่ได้นะครับ เอาละครับตัวละครต่อไปนะครับ The Incredible นะครับ ยืนไม่ได้นะครับขออนุญาตวางนอนไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นภรรยาของ The Incredible นะฮะ Mr. Incredible ก็คือ Mrs. Incredible นะฮะก็หรือ Elastigirl นะฮะ นี่อ๋อ Incredible Mr. Incredible นี่ก็ มีพลังมหาศาลนะ นี่นะฮะความสามารถพิเศษของเขา ส่วน Mrs. Incredible นี่ก็ ความสามารถพิเศษก็คือนี่นะฮะ ยืดแขนได้ยืดขาได้ยืดได้ทั้งตัวนี่นะฮะ ตรงเอวนี่ก็จะเป็น ยางนะฮะ นี่นะครับ ส่วนแขนนี่ก็จะมีแกนลวดอยู่ด้านใน นะครับ มือก็จะยาวแขนก็จะยาวกว่าปกตินะ ขาก็เป็น PVC ธรรมดานะลงสีนะ นะ มีลูกเล่นพิเศษก็คือตรงเอวนี่นะเป็นยางนิ่มๆนะ สามารถขยับได้นะครับ Elastigirl ก็ เป็นอาชีพอยู่ใน เป็นภรรยาของ Mr. Incredible นะฮะก็ ต้อง ใช้ชีวิตเป็นปกติก็คือเป็นแม่บ้านนะฮะ ส่วน Incredible ก็ เป็นพนักงานขายประกันนะฮะ ในชีวิตปกตินะฮะ ก็ลูกเล่นก็เนี่ยนะฮะ ขยับตัวได้นะฮะช่วงบนนะ เพราะว่าเอวเขาเป็นยางนะครับ ยืนได้ไหมยืนก็ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ของเล่น ที่แถมมากับ McDonald's ชุดนี้ผมว่า ลูกเล่นแล้วก็ความสวยงาม ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ในเรื่องก็คือชื่อ Violet พานั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลูกสาวของ มิสเตอร์และมิสซิส incredible นะฮะ นี่นะครับ ลูกเล่นของตัวนี้ก็คือ มันสามารถ เป็นไฟนะ ตรงนี้เป็นไฟ สีชมพูตามเนี่ยวงกลมเนี่ยนะครับ แต่เนื่องจากแบตเตอรี่มันหมดแล้วนะเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะ มันก็เลยไม่มีไฟนะนี่นะสวิตช์เปิดปิดไฟ ไวโอเลตพานี่ก็ มีความสามารถพิเศษก็คือหายตัวได้ นะครับ แล้วก็สามารถ สร้าง barrier มา ป้องกันอาวุธต่างๆในเรื่องได้นะครับสำหรับลูกเล่นของอันนี้ก็คือกด แล้ว ไอ้วงแหวนตัวนี้จะหมุน แล้วถ้าเผื่อแบตเตอรี่ไม่หมดมันก็จะมีไฟ ก็สวยดีครับลูกเล่น นี่นะครับไวโอเลตพานะครับ นะครับ ขออนุญาตวางครับ